ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สวัสดีเพื่อนช่างทุกๆคนที่เข้ามา รับชมคลิปช่างกบอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม วันนี้ช่างกบก็จะพามาเช็คนะครับ เช็คทีวี ที ซี แอล นะครับผม ที ซี แอล ช่วงตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบจะสองทุ่มแล้วนะครับผม พรุ่งนี้ก็ต้องไปเลือกตั้งนะครับ วันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบแปด นะครับผม ท่านไหนอยู่ต่างจังหวัดก็คงจะได้เลือกกันนะครับผม เป็นส่วนของใน โซนของ ตำบลนะครับ ถ้าเป็นเทศบาลก็คงไม่ได้เลือกนะครับผม อ่ะเรามาดูกันว่า อ่ะเดี๋ยวลืมบอกลืมบอกว่าทีวี ที ซี แอล เป็นรุ่นอะไร นี่ครับ รุ่นของมันเป็น ที ซี แอล แอล ยี่สิบสี่ ดี หนึ่งศูนย์ เอฟ นะครับ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับผม อากาศหนาว รู้สึกว่าจะเป็น เป็นหวัดนิดนึง เรามาดูอาการกันนะครับว่ามันอาการอะไรช่างกบเพิ่งแกะฝาออกมานะครับเมื่อกี้นี้ เสียบปลั๊ก ปึ๊บมาดูอาการกันครับ เป็นประมาณนี้ครับผม มันออกจอขาวๆ ครับประมาณนี้ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร หรือจะเป็นที่สายแพรหรือจะเป็นที่ภาคจ่ายไฟ อ่า ภาคจ่ายไฟแบบ อะไรจ่ายไฟไม่พอหรือว่าเป็นที่สายแพรส่วนมากเจอแบบสายแพรนั่นเนี่ยก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เราไปดูกันเลยว่ามันเป็นอะไรอะไร ว่าช่างกบจะมองเห็นอะไรสักอย่าง เพื่อนช่างเห็นกันไหมครับผม เดี๋ยวจะให้ดู นี่ครับ จะเห็นกันไหม นี่ครับ อืม แป๊บหนึ่ง นี่ C เห็นไหมครับ C ปูด C ปูดมีกี่ตัว มีหนึ่ง สอง สามสี่ห้าห้าตัวนะครับ C ปูดนะครับ <laughs> มันปูดขึ้นมาเห็นไหมครับ อ่า C มันปูดขึ้นมา เราก็ต้องหา หาอุปกรณ์ หรืออะไรมาเปลี่ยนดูนะครับ ว่ามันมีค่าอะไร นะขอดูแป๊บหนึ่งตั้งกล้องดีๆ นะครับ มีค่าอะไรบ้าง ก่อนอื่นแล้วก็ เป่าฝุ่นนะขอเป่าฝุ่นแป๊บหนึ่งนะครับผม แกะกันนะครับ ส่วนมากถ้าจอขาวโดยมากก็ นะครับก็ส่วนมากก็สายแพงเนี่ย เราก็ต้องเช็คดูว่ามันมีปัญหาตรงจุดไหนมั่ง นะครับ อันนี้ก็ต้องเช็คเองนะครับผมต้องเช็คดู จะบอกว่าเป็นโน่นเป็นนี่ไม่ได้นะครับเราก็ต้องเช็ค บางทีโทรมาถามก็ช่างไม่รู้ ต้องเช็คเช็คตาม step นะครับก็คาดคะเนไว้ว่า เป็นที่สายแพรด้วยหรือเปล่าประมาณนี้ไอ้จอขาว หรือว่าเป็นที่ C ที่มันปูดมันบวมพวกนี้ เราก็ต้องเปลี่ยนดูนะครับ ตาม step ตามที่เรา พอจะรู้ นะครับ หรือว่าไฟไม่พอใจพวกนี้มันเกิดการอาการจอขาวขึ้นมา ก็ว่ากันไปแต่ว่าเราก่อนอื่นเราก็เปลี่ยน เปลี่ยน ซีก่อนก่อนอื่นนะครับ จะได้ง่าย ซีปูดเยอะมาก นี่ครับ ไหนมีตัวไหนมั่ง ปูดเยอะหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ไม่ปูดนะครับ เดี๋ยวขอหา C แป๊บหนึ่งครับมันค่าอะไรมั่งมาดูกัน มองไม่ค่อยเห็น นะครับ มีค่าโอ้ย พันห้าร้อย พันห้าร้อยแล้วก็ ตัวนี้ค่าเท่าไหร่ ตัวนี้ค่าพันพันไมโครหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวหามาเปลี่ยนดู ครับ พันห้าร้อยนี่น่าจะใส่ อ่าใส่เป็น สองพัน สองพันเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวดูก่อนมันมี C แล้วลูกค้าก็ อ่าไม่ค่อยมีตังค์ด้วยนะครับ ไม่ค่อยมีตังค์ด้วย พูดถึง C มันก็ตัวไม่เท่าไหร่แต่ว่า ลูกค้าไม่ค่อยมีตังค์ก็ต้องซ่อมตาม พอให้ดูได้เขาบอกเงี้ยให้ ให้ดูได้แล้วก็ใช้งานได้ไม่ไม่ ใช้งาน ไม่ต้องเอา ไม่ต้องเอาได้หลายปีก็ได้ครับบอกนี้ ไม่รู้จะเดี๋ยวหาก่อนนะครับผม หามาได้แล้ว ทำการเปลี่ยนดู จะได้ไหม ครับ หามาได้แล้ว การเราออก นะครับ เอ่อ ก่อน ถ้าเจออย่างนี้เราก็เปลี่ยนพวก อ่า C พวกนี้ก่อนนะครับ ถ้ามันเจอปูดๆแบบนี้ เราอย่าเพิ่งไปทำอย่างอื่นนะครับ จะได้รู้ว่ามัน มีปัญหาตรงไหน ครับ จะได้รู้ว่า เออเราเปลี่ยน C แล้วไฟปกติ ไปดูที่อย่างอื่นต่อนะครับ ตัวไหนที่มัน มีปัญหาเราก็เอาออกก่อนนะครับ จะได้ ง่ายๆนะครับ วิเคราะห์อาการง่ายๆ นะครับ เบอร์เดียวกัน พันไมโคร พันไมโครสองตัว แล้วก็พันห้าร้อยสองตัว พันห้าร้อยช่างกบจะใส่สองพัน สองพัน แต่โวลต์ต้อง อย่าให้ต่ำนะครับ ให้สูงนะ อย่าให้ต่ำ ไมโครเหมือนกัน ก็อย่าให้ต่ำ อย่าให้สูงมาก ก็ได้เบอร์เดิมก็ยิ่งดีนะครับ มันเป็น C filter ไม่เป็นไรครับ C filter พอได้ ถ้าเป็น C เกี่ยวกับความถี่พวกอะไรนี่คือ ค่าคาดเคลื่อนไม่ได้นะครับ ค่าเดิมๆนะครับ เป็น C อยู่ภาคความถี่ อันนี้เป็น C filter ภาคจ่ายไฟ C filter ภาค จ่ายไฟพวก ห้าโวลต์ สิบสองโวลต์ มี สิบสองโวลต์ ห้าโวลต์ standby พวกนี้ ได้ครับ ไม่มีปัญหา แต่เกี่ยวกับพวกความถี่ ในพวกความถี่สูง ความถี่ต่างๆ คือ ค่าเปลี่ยนไม่ได้นะ ค่าเดิมอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ได้ เอาออกไป ครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ มันมีหลายเบอร์ นี่ครับ ตัวนี้มัน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า โวลต์ของช่างกบใส่ อ่า สองพัน สองพันยี่สิบห้า เหมือนกัน นี่ไงครับ แต่ว่าเป็น สองพัน ใส่ได้ครับ สองพันยี่สิบห้า อันนี้สอง อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ใส่ได้นะครับผม สีฟิลเตอร์พวกเนี้ย ไม่มีปัญหาหรอก แต่อย่าใส่ค่าสูงเกินนะครับ ตัวนี้เหมือนกัน ส่วนตัวนี้พันหนึ่ง พันสิบหก อันนี้ก็พัน พันหนึ่งร้อยไมพันไมโครสิบหกโวลต์ ช่างกบก็ใส่พันไมโครยี่สิบห้าโวลต์ ไม่ใช่ตัวนี้ พันไมโครสามสิบห้าโวลต์ด้วย ใส่กว่านะครับ โอเค ตามนี้นะครับ เอามาใส่กันก่อน เหลือตัวหนึ่งตัวเล็กตัวนี้ แล้วค่อยว่าทีหนึ่งใส่ตัวที่มันเหมือนกันก่อน เดี๋ยวจะหลงนะครับ ใส่ให้ถูกขั้วนะครับ มันจะมีแถบของมันอยู่แล้ว แถบเห็นไหมครับ สีดำ อันนี้แถบ นะครับ ต้องขออภัยนะครับ เป็นหวัดนิดนึง นะครับ แถบ ใส่ตามนี้เลย อย่างนี้นะครับผมท่านไหนที่ยังไม่รู้ บางทีเพื่อนช่างบาง คนก็ยังไม่รู้ก็เลยบอกวิธีนะครับ
ฮัลโหล
ตัวใหญ่
อะไร ตาเอ๋ ตาเอ๋จ้าหรือยังจ้าป้ายังจ้าป้ายัง
ครับ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ประมาณ นะครับสี่ตัวห้าตัว สี่ตัว สี่ห้าห้าตัว นะครับผม ประมาณนี้สี่ห้าตัว เราจะมาทดสอบกันดู ทดสอบกันดูมันจะเป็นไฟสิบสองนะ หรือไม่ บางทีเราก็ไม่ต้องไปวัดนะครับผมเดี๋ยวค่อยวัดทีหลังถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ จริงๆนี่ครับมันจะมีไฟตรงนี้ สิบสองแล้วก็ห้าโวลต์แล้วก็ เอ ดี เจ แล้วก็ on off standby ห้าโวลต์นี่ครับ คิดว่าไฟ สิบสอง โวลต์กับ ห้า โวลต์มันไม่พอ คิดว่านะครับ ประมาณนี้ครับ on off ได้ ครับ เปลี่ยนมาแล้ว เดี๋ยวตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยน เดี๋ยวต้องเช็คดูก่อนว่ามัน มันค่ามันลดไหม ถ้าลดก็เปลี่ยนเลยครับผม ไม่งั้นก็เปลี่ยนร่วมกันหมดเลย ไม่งั้นจะมีปัญหา โอเคครับ เรามาลองกันดู ว่ามัน จะใช้ได้ไหม มาลุ้นกันครับ ถ้าใช้ได้ก็ถือว่า จบงานนะครับ ถ้าใช้ไม่ได้ก็ต้องไล่กันอีกทีนึงนะครับ ง่ายๆ ตามสเต็ปนะครับ ไม่เกินฝีมือเรานะครับสำหรับคนที่ ท่านไหนที่มีความรู้ ในเรื่องของ เรียกว่าประสบการณ์ นะครับ อาจจะไม่มีน้อยมีน้อย บางท่านก็เพื่อนช่างบางคนก็ประสบการณ์น้อยอาจจะ ได้บ้างไม่ได้บ้างช่างกบก็ พูดถึง ได้มั่งไม่ได้มั่งเหมือนกันนะครับตามประสบการณ์แต่ท่านไหนที่ คนไหนที่ยังไม่มีประสบการณ์หรือว่าไม่ได้เรียนพวกอิเล็กทรอนิกส์ก็เรียนรู้ได้แต่อย่าเพิ่งไปจับสิ่งที่มันยากนะครับค่อยๆจับสิ่งที่มันง่ายกว่าก่อนว่ามันจะ โอเคเรามาลุ้นกันนะครับผม ลุ้นกันเลย เรามาลุ้นกันเลย ว่ามันจะได้ไหม นะครับช่างกบจะ ปลั๊ก อาจจะดิ้นๆนิดนึงนะครับตอนนี้เอากล้องออกมา จับนะครับเมื่อกี้ตั้งกล้อง มันอยู่คนละมุม คราวนี้จะได้ชัดเจนเสียบปลั๊ก จึ๊บ นะครับ มาดูกันนี่ไง เอ้า <laughs> ชิบหาย ไอ้นี่ก็หลุด อะไร มาซ่อมหรือว่ามา ทำให้มันพังกว่าเดิมเนี่ย ว่าจะจับยกขึ้นมาอย่างนี้หลุดเลย อันนั้นแอน นะครับ สีโอ้ โอเคแล้วครับ สีด่างๆเนี่ยไม่ด่างนี่เพราะว่ามันเหลื่อมนี่ไง ที ซี แอล ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ ถือว่าใช้ได้เมื่อกี้จอมันขาวนะ ขาวมาก ที่เราดูเมื่อกี้อันนี้ไม่ใช่นะครับ มุมมัน มันต้องมาเงี้ยอ่านี่ครับเมื่อกี้เรามาถ่ายอย่างงี้มันสีมันดังขาวๆนะ ดูต้นๆคลิปจะรู้นี่ไง มีโลโก้เมื่อกี้มันไม่มีโลโก้มันขาวๆนี่ ถือว่าใช้ได้ครับ ใช้ได้เดี๋ยวแป๊บนึง นะครับแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง มาดูกันนะครับโลโก้ โลโก้เครื่อง ปิด นะครับก็ประมาณนี้ นะครับ สีสวยนะครับมันเป็นแค่ไอเหลื่อม นะครับก็ใช้ได้ อันนี้ช่างกบต่ออินเทอร์เน็ต สีโอเคนะครับไม่ใช่สีไม่สวย แค่เราต้องเอียงขึ้นมา นะครับผม ช่างกบปิดไฟเมื่อกี้นี้ นะครับ สีมันสวยอยู่นะไม่มีสัญญาณ ตัวนี้ช่างกบไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตนะเอา วี ซี ดี มาลองดู ใช้ได้ไหม ครับผมแป๊บนึง นะครับ ได้แล้ว โอเคครับโอเคถือว่า ใช้ได้สีก็ ประมาณนี้ครับผม จะให้สวยเลิศเลอ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ เดี๋ยวช่างกบจะ ทำการประกอบนะครับ เขาบอกว่าสีก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่เดี๋ยวจะ เช็คดูสายแพรนะครับเอา ยางลบลบสายแพรดูนี่สีก็ถือว่าใช้ได้นะ อันนี้เป็นที่ วี ซี ดี นะมันเป็น นี่ครับถือว่าโอเคอยู่เห็นไหมครับ ถือว่าจบ จบในเรื่องพวกนี้นะครับผมโอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กด Subscribe ให้กับช่างกบนะครับผมเพื่อจะได้ เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วก็ ฝาก เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาดูนะครับผม แล้วก็ช่างมือใหม่ที่เข้ามาชมมาดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ครับผม <laughs> จะสองทุ่มแล้วมั้งสองทุ่มกว่าครับผม